สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขอบคุณเดลินิวส์ครับ พาดหัวข่าวใหญ่ครับตบทรัพย์จีนเทาพ่นพิษ เด้งฟ้าผ่าอธิบดี DSI บิ๊กโจ๊กลั่นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแฉ ร้อยตำรวจหญิงทีมรีดปูด แปลงเงินแบ่งนะฮะแบ่ง แบ่งเงินไม่ลงตัวปูดแปลง น่าจะเป็นแบ่งนะนี่นะ ปูดแบ่งเงินไม่ลงตัวคดีตบทรัพย์ชาวจีนพ่นรัฐมนตรียุติธรรมเด้งฟ้าผ่าไตรฤทธิ์กระเด็นเก้าอี้ อธิบดี DSI ไปนั่งผอ.นิติวิทย์สลับสุริยามรักษาการแทน จากปมคดีเช้า สั่นสะเทือนวงการราชการหลังตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเจ้าที่ ดี เอส ไอรีดเงินชาวจีนในบ้าน พักอดีตกงสุลนาอูรู กว่าสิบล้านบาทจนสมศักดิ์นั่งไม่ติด ออกคำสั่งด่วนชี้ให้บริหารงานเป็นไปความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพนี่ฮะ เด้งฟ้าผ่า สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรมภาพเล็กลงนามคำสั่งย้ายฟ้าผ่านายไตรฤทธิ์ เต มหิวงศ์อธิบดี DSI ไปสถาบันนิติวิทยาและสาการราชการแทนผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จากเจ้าที่ ดี เอส ไอ มี ร่วมตบทรัพย์ทุน จีนเทา ธนาคารแห่งประเทศไทยยันไม่เกี่ยวสายชาร์จดูดเพราะโหลดแอปแนะหากพลาดถูกแฮ็กปิดเครื่องถอดซิมทันที ต้อนรับ แฟนคลับแห่รับแอนนา เสืองามเอี่ยมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ที่กลับจากเวทีมิสยูนิเวิร์สที่นิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกาเที่ยวบิน ที เค หกแปด สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ธนกรเคลมบัตรคนจนโวไอเดียบิ๊กตู่ สภาล่มซ้ำซากคาด วนเวียนจนหมดสมัย ครูบาริยะโหสิไม่เอาเรื่องตัดต่อภาพโยงเรื่องฉาว เดลั่น วืดประกันนอนคุก โทษสูงสุดวันหลบหนี อันนี้หลับในเนาะ อันนี้ขบวนการทางไกลอำลาหัวลำโพงนะครับก็จะมาใช้สถานีกลางบางซื่อแทนเนาะ ชาวบ้านแห่ลงทะเบียนชดใช้บ้านเสียหายกรมเจ้าท่าแย้ม ทีมล้างถัง ฟรีแก๊สสอบบกพร่องต้นต่อวินาศภัย ขณะที่ทีมกู้ภัยเจออีกหกศพเหยื่อระเบิด หลังระดมค้นหาตลอดคืนรวมเป็นแปดศพ ลำเลียงชันสูตรทันที นอนคุกซาร่าคาซิงกินี่นักแสดงสาวพร้อมทนายเดินทางมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ถนนแจ้งวัฒนะ เยี่ยมแฟนหนุ่มนะครับเดรี่ยัง ผู้ต้องหาคดี Forex ใช้เงิน ห้าแสน ประกันตัวศาลไม่อนุญาตเขาเข้าเรือนจำครับ ระเบิดเวลาทางจิตนะครับซึมเศร้าไม่รู้ตัว ยิ่งกลัวยิ่งอันตรายนะครับนี่คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ขอบคุณเดลินิวส์ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ